ตอนนี้มุมคายเป็นศูนย์
ฮะมุมคายเป็นศูนย์ครับ
เราต้องการมุมคายหนึ่งแล้วก็บวกมาทีละหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
อันนี้เอ้าแปด
อ่า
เท่าไหร่มุมคายเท่าไหร่
มุมคายสิบสองฮะ
แปดโทษที
ก็เป็นหกสิบหกอ่ะ
แปดก็ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่า อ่า
ถ้าใช้เครื่องมือตัวนี้วัด
ครับ
ก็เป็นเท่านี้ เราต้องรับออก
ฮะ
เราก็ ต้องเอียงในแนวนี้ เอาสันคมมีดเนี่ย เป็นศูนย์
อ๋อสันก็ไม่เป็นศูนย์
ศูนย์ตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษที เราจะเห็นภาพ เรื่อยๆ ถ้าดูแล้วเนี่ยเรากินทางนี้มากไป
อ่า
เราก็ต้องกลับมาก็คือเราดูแล้วเนี่ย อันนี้คือ อันนี้คือคม
ครับ
คมเนี่ยไม่เอียงไม่เอียงกับไม่เอียงกับหิน คมเนี่ยจะต้อง
ขนาน
อ่า ดูระดับเดียวกับหิน
ครับ
แล้วก็แปะแนวนี้ แต่ตอนนี้ทางนี้กินมากไปเราก็ผลักด้านหน้าอีกข้างหนึ่งกินอีก อืม เราก็เห็นเราปรับมุมเนี่ย ทำให้เส้นเมื่อกี้กินทางนี้น้อยกินทางนี้มากเนี่ยใกล้เคียงกันแล้ว แต่ความเป็นมุมมันยังไม่ได้ ความเป็นมุมมันยังไม่ได้ ยังอยู่เยอะ
อ่า
คือมันก็มีอยู่ หลายแบบนะ บางทีเขาใช้ใช้มีดเนี่ย กินเนี่ยกินตรงนี้ทุบเดียวเอง
อืม
เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรูปแบบหนึ่ง นี่จะไม่ดีถ้าเราไม่เห็นว่ามันดำเพราะเรารีบ เอาหินโดนกดกินได้ เอาหินหยาบได้กินเร็วกว่า อืม หินที่หยาบจะกินเร็วกว่านะ
ครับ
อันนี้ขนานมาแล้ว รู้สึกว่าฝั่งนี้จะน้อยไปก็จัดการ จัดการได้อ่า ดูที่เป็นยังไง อ่าเฮ้ยต้องดูด้านหน้า อ๋อ ยังยังต้องการมะมุงอีกใช่ไหม
อีกครับฮะ
ยังเล็กไป
เดินครับ